นิทานเรื่องด้วงจิตอาสา เรื่องประภัสสรทองสุวรรณ ภาพวรันธรรักยา ณ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด มีการจัดงานวิชาการศรีเกิด เปิดวัฒนธรรม
ช่วยกันเก็บขยะใส่ลงถังขยะ ด้วงบอกเพื่อนๆว่า
หากเราช่วยกันเก็บขยะ ทำความสะอาด โรงเรียนก็จะ
ก๊อกน้ำเปิดอยู่ ไม่มีใครปิดเลย เราต้องทำยังไงคะ ปิดน้ำเก่งมากค่ะตบมือตัวเองค่ะอ่ะต่อไปสมมุติว่าถ้า เอ๊ะ เราเจอขยะร่วงอยู่บนพื้นล่ะ
เก็บขยะ
เก็บขยะเอาไปใส่ที่ไหนลูก
ถังขยะ
ถังขยะ เก่งมากตบมือตัวเองค่ะอ่ะเอ๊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 ะสมมุติว่าเราเจอเพื่อนเนี่ยหกล้มเลือดไหล หกล้มเลือดไหลเราต้องทำไงอะ
ไปโรงพยาบาล
มาบอกใครคะ
บอกคุณครู
มาบอกคุณครูให้คุณครูไปช่วยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าตบมือตัวเองค่ะ ถูกต้อง
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา